อาม่าหิวยังคะ
ยังออกจากวัดไม่ทันถึง2 กิโลเลย หิวซะแล้ว
ออกเซเว่นหน่อยนะ
อ๋อแวะเลยใช่ไหมออกไปแวะเลยใช่ไหมน้องปิ่นเซเว่นนี่ไหม
ใช่ไม่ดีเลยค่ะ เดี๋ยวคุณน้าจะซื้ออะไรนะคะ
ซื้อน้ำก็จะเข้าห้องน้
อ๋องั้นจอดหน้าห้องน้ำก็ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
และอยู่ที่วัดก็ไม่เข้าซะด้วย
มีใครเข้าห้องน้ำไหมฮะ
ยังไม่มีแล้วค่ะ
เอาละครับทุกคนครับเดินทางสู่วัดดอนหวายไม่แวะแล้วนะครับ โอเค ลุย
อาม่าปวดฉี่แล้วไม่ไหวแล้วอาม่าปวดฉี่
เนี่ยพอจอดปุ๊บก็ไม่ปวด แต่พอออกมาละ จะเล็ดเชียวนะม่า
น้องปิ่นบอก
ไวๆหน่อยจะเล็ดแล้ว
จอดเร็วหน่อยไม่ไหวแล้วอาม่าจะเล็ดแล้วเนี่ย
ปั๊มอยู่ไหนล่ะทีเนี้ย
สร้างความวุ่นวายแล้วครับ ปฏิบัติการเราเริ่มแล้วตอนนี้สถานการณ์คือให้คนในรถเนี่ยนะครับ ปวดอึบ้างปวดฉี่บ้างนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เร็วๆด้วย
ครับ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 
อากงก็อยากเข้าห้องน้ำเหมือนกันค่ะ
กงรอสักครู่นะกง
เร็วๆหน่อยโชเฟอร์ ตรงนี้เลยนะที่จะออกแล้ว
อาม่าเยี่ยวจะเล็ดกงขี้จะแตกเฮ้ยได้เหรอวะ
อากง สักครู่ครับแป๊บแป๊บแป๊บเดียวกงข้างหน้ามีปั๊มครับข้างหน้ามีปั๊ม ลูกพี่แวะปั๊มก่อน
ถามซิว่าเป็นอะไรบ้าง
ลูกพี่ใครปวดอะไรบ้างครับ
มันออกมาแล้วนะ
อะไรออก
ข้าศึกมันบุกแล้วนะ
ข้าศึกบุกก็ เนี่ยถึงแล้วครับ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  อันนี้ใกล้สุดแล้ว
จุ๊บจิ๊บก็พยายามตั้งใจขับรถอย่างดีนะครับแต่ผู้โดยสารดูทรงท้องไส้จะไม่ดีเอานะเนี่ย
อย่าเพิ่งปล่อยก๊าซธรรมชาติออกมานะครับ ทางขวานะครับ
วุ่นวายแล้วครับเนี่ยเริ่มต้นก็ ยังไม่ทันไปไหนเลยก็เข้าห้องน้ำกันโกลาหลกันแล้ว
เชิญครับ อาม่าลงไหม
หายปวดแล้วหายปวดแล้วไปเลยไปเลยหายปวดแล้ว หายปวด ไม่เข้าแล้ว
อากงอ่ะ
อากงค่อยอย่างชั่วแล้วหาย
อ้าวก็ลื้อจอดช้าไงอากงก็หายปวดแล้วสิ
ไม่ไหวแล้ว ยังเลย น้องปิ่น
อาม่าไหวใช่ไหมคะ
หายปวดแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคนะ ยาวๆนะไม่แวะนะ อากงอาม่าไหว
เริ่มสนุกแล้วนะครับไป
ผมเริ่มไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
คุณจิ๊บเริ่มไม่ไหวแล้วอาม่าไหว
ฮะ ทันครับทันครับ go to วัดดอนหวายนะครับ
หรือจะปวดฉี่
อ้าวเอ๊ะหรือจะปวดฉี่เพิ่งจะออกมาเองมาก
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
พอรถเคลื่อนปุ๊บอาม่าปวดฉี่เลย
เผอิญว่าเครื่องมันมีการสั่นสะเทือนสะเทือนไปถึงกระเพาะอาม่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปวดท้องอ่ะ
อยากจะร้องร้องเลย
ผมปวดท้องผมอะปวดหัวแล้วตอนเนี้ย
มันเหมือนหัวนะเนี่ย
ใช่ปวดฉี่แล้ว มาจะไม่ไหวแล้วปวดฉี่
มาครับคือเราจะไม่แวะแล้วนะครับเราจะมุ่งหน้าสู่วัดดอนหวายนะครับใครปวดฉี่ปวดขี้เชิญที่รถได้เลย
ดาราล้อกันเล่น